สวัสดีครับทุกท่าน อย่าลืมทำบุญกับ UN ด้วยกันนะจ๊ะ UNICEF for เด็ก เห็นไหม UNICEF for เด็ก ทำบุญกับ UNICEF เพื่อจะช่วยในการรักษาโควิด รวมไปถึงผู้ลี้ภัยสงครามด้วยนะครับ ที่เป็นเด็กๆทั้งหลายเนาะ ทำบุญยังไง มาดูกัน หนึ่งเลยจ้า สแกนแล้วส่งไปเลยจ้า UNICEF Thailand สอง ทำบุญตามบัญชีนี้ ทัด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  ไทยพาณิชย์กระแสรายวันบางลำพู เลขที่บัญชี 00033104433 นะฮะ อันนี้คือ UNICEF Thailand นะ หลายประเทศอยู่นะ ที่ไหนมีสงคราม ที่ไหนมีโรคภัยไข้เจ็บ ที่นั่นยูนิเซฟนะครับ สักครู่หนึ่ง สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาปลูกป่ากัน ใครเอ่ย จำได้ไหม นี่คือพี่อังปังแมนไง โอเค มา เราจะมาปลูกป่ากัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ต้นที่หนึ่งมาครับ เยี่ยมเลย ต้นที่สองไหม ก็ดีนะ โอเค แล้วพวกเราจะไปกันยังไงล่ะ เออ นั่นสิ เอามาเรียงกันดีไหม เข้าท่า เข้าท่า ต้นที่สองย้ายที่ โอเค อย่างนี้พอไปไหนได้ ลงแคมป์เลยไหม ก็ดีนะ แคมป์ยังไม่ต้องหรอก ไปเถอะ โอเค ได้ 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 งั้นพวกเราทำอะไรต่อกันดี ยังคิดไม่ออกเลย งั้นพวกเราไปก่อนนะ โอเค ได้ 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 ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณมือ สวัสดี สวัสดี เออ เรากำลังกดที่อังปังแมนกันแล้ว โอ้ ไม่นะ เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ อังปังแมนหายไปไหนแล้ว โอ้ ไม่น่าเชื่อ อังปังแมนหายไปแล้ว มีใครเห็นอังปังแมนไหมคะ อังปังแมนหายไปแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย อังปังแมนหายไปแล้วค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากทุกท่านที่เป็นห่วงนะ พวกเรายังปลอดภัยกันดีอยู่ แล้วก็วันนี้เราจะมีอะไรมาโชว์กันเนาะ อ๋อ วันนี้เราจะมีรถลัมโบกินี่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกัน หนึ่ง สอง สาม ด้วยดีไซน์สวยงาม เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวทอดกรอบ โอเค สวยจริงๆ รถคันนี้ มาชมกันนะครับ ลัมโบกินี่ ลัมโบกินี่สวยจริงๆ เริ่มจะลำละ อีกนิดนึงนะฮะ ใช่ สวยจริงๆ คันนี้เป็นลัมโบกินี่สเปคญี่ปุ่นนะฮะ มาจากประเทศญี่ปุ่นเลย นานๆเราจะได้มาทีนะครับ จริงๆก็ได้มาหลายคันนั่นแหละ สวยดี แต่บางคันก็ด้วยอายุขัยอะเนาะ ก็ล้อเลอก็หลุดไปตามประสาเนาะ เออ แล้วมันมีคันไหนที่หลังคาหลุดไหมฮะ ก็มีนะฮะ คันนี้ก็สีเดิมเป็นสีเหลืองกับกระดำนะฮะ สวยงามมาก นานๆมารีวิว คันนี้เป็นระบบลานเข็นนะครับ ลานเข็น ถอยหลังแล้วเดินหน้า ลานเข็น ปิ๊บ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 นะฮะ ถอยมาแล้วก็ปล่อยนะฮะ ก็จะวิ่งได้ละไปข้างหน้านะครับ รถจะวิ่งให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ไม่นะ เสียงลั่นเชียว ถึงจะลั่นเพียงใด แต่เราก็ยังปลอดภัย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี